สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายลุงป้าน้าอาสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าเข้าดงคือเก่าครับ มาเลาะหาเบิ่งเห็ดเผาะครับผม เอา เข้ามาฮอดกะลุยกันเลยครับ มากันสองคนมื้อนี้ นี่ ดอกแรกแหกหมานครับผม มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ เบิ่งครับ เบิ่ง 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 โอ้ เบิ่งครับ ดูกันให้ชัดๆ ครับ จักหน่วย หนึ่งหน่วยนี่ สองหน่วย สามหน่วยครับ สี่หน่วย นี่ครับ ตัวหนึ่ง ห้าหน่วยครับ อยู่พุ่มนี้พุ่มเดียว เออ จังซี่นี่ไหม ถือว่าโอเคอยู่ครับ ดงเนี่ย โอ้ นี่ครับนี่ นี่ นี่ โอ้ พี่ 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 นี่ครับ พี่ นี่ ป๊าด ครับผม เอานี่ก่อนครับ เอานี่ก่อน โอ้ อาญะสินเลยครับ งานนี่ โอ้โห โอ้ยครับ นี่มันจังแม่น นี่นะครับ ดอนนี่นะครับ นี่มันนี่ นี่ครับ เบิ่งกันชัดๆเลย นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ดอกกำลังสวยเลย โอ้ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้ เป็นก้อนเลยว่ะ เจอแล้วครับ โอ้ย ขาวโลกอยู่ครับ เจอแล้ว เจอแล้ว เป็นก้อนเลย ขาวโลกเลย โอ้โห โอ้ เพียบเลยครับ ของแท้เลยครับ โอ้โห ดินถมตัวนี้ ของแท้ครับ ของแท้ เดี๋ยว เอาให้เบิ่งคักๆก่อน แม่นหมดแล้วครับ โอ้ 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 เอา มันคืออยู่แบบนี้วะ แม่นหมดเลยครับ โอ้ แบบนี้ต้องควัดแล้วครับ โอ้ น้องป้องปาย มันไหลมากเลย อ่ะ หม่องเดียวด้วยนี่ครับ โอ้ย สุดยอด สุดยอด เหลือเชื่อ โอ้โห นี่ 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 ยังอันนั้นอยู่นี่ ยังปลุกปลออยู่นี่ นี่ ได้การ ได้การ เดี๋ยว เก็บก่อน เก็บก่อน นี่ ปลุกปลออยู่ครับนี่ เอา สุดยอดแล้วครับ น้ำมันไหลมาก้อนกันนี่ นี่ นี่ มาครับ สาม สี่ โห อยู่นี่สี่ดอก ต้องสะครับ เบิ่งครับ ได้หม่องเดียวหม่องนี้เลย นอกนั้นก็บ่มี มันคือมาแบบนี้วะ มันมาไหลโฮมกันเอาเยอะอยู่หม่องเดียวหม่องนี้ เดี๋ยวไปหาเบิ่งโซนนั้นนำ โอเค โอเคครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วนี่ เห็นแต่ละเทื่อส่ำนี้ก็พอใจแล้วครับ นี่ครับ หนึ่ง นี่ นี่ครับ โผล่พ้นดินมาเรียบร้อยแล้ว สอง โอ้ ดินแตกเฮิบนี่ นี่ครับ สาม สี่ สี่ดอกครับ เดี๋ยวควัดเบิ่งก่อน นี่ครับ มันมาลีเองอยู่ในนี่ ดอกมันใหญ่นี่ เจอแล้วครับดอกหนึ่งนี่ มันฮ้อน มันกำลังแตก
กำลังแตก ดินแตกเนาะ
เจอเป็นกลุ่มเลยบ่ เออ พอใครแน่ ดอกโลหลายคนนวดมันใหญ่ โอเคล่ะ นี่ หม่องนี้ก็ได้นี่ นี่แหละครับ นี่ หม่องใหญ่หม่องนี้ก็ได้ โอ้ โอ้ โอเคอยู่ครับ โอ้ นี่ สองครับ สอง โอ้ โอ้ แต่ละดอกมันจะดอกใหญ่ๆ นะ มันกำลังออกนี่ แต่ว่ามัน ถ้ามันฝนตกนี่มันสิเห็นหลายอยู่นี่ นี่ครับ เบิ่ง ครับ หม่องเดียว สี่ดอกห้าดอก เดี๋ยวบังแดดก่อน นี่ครับ โอ้ย โอ้โห นี่ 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 โอ้ โอ้ ตรงกัน แจ๋วเลยแบบนี้ ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง ดอกนี้เต็มๆ เลยล่ะนี่ เห็นบ่เด้อ นี่ นี่ เอาเลย เอามือให้เบิ่งนี่ นี่ตัวหนึ่ง อ๋อ แข็งมันแข็งแล้ว โอ้ย นี่ครับ นี่ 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 เบิ่ง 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 โอ้ ดินแข็งหมดแล้วนี่ โอ้ หม่องเดียวครับ หม่องเดียว เห็นบ่ นี่ นี่ครับ นี่ หนึ่งหน่วยนี่ นี่สองหน่วยนี่ มันอยู่ดินแห้งเลยนี่ สามหน่วยนี่ สามหน่วยครับ ทรงแก่ๆ อยู่เลย ทรงแก่ๆ อยู่จะว่าบ่
แก่ก็ได้
เออ ตัวนี้ มาสวดดินโพโวอยู่ โอ้ ดินมันแห้งครับ มันอยู่ได้เหรอ สองครับ งวดเนี่ย งวดเนี่ย สุดยอดครับ หน่วยงาม หน่วยใหญ่ครับ แต่เบิ่งก็คืออย่างทรงมันสิแก่ๆ แสดงว่ามันออกดนแล้วเนาะ ครับ มันออกดนแล้ว แต่มันบ่โผล่ มันบ่โผล่ดินนั่นเนาะลุงรองเนาะ ฝนมันบ่ตก ฝนมันบ่สะ เพราะว่ามันตกหน่อยนึงสิ มันก็เลยเฮ็ดให้เห็น เออ โอ้ยครับ ซ้อน ซ้อน นี่ครับ เบิ่ง ดินมันแตกออกนี่ โอ้ โอ้ หน่วยธรรมดา หน่วยบ่ใหญ่ โอ้ แดดแฮงโพดไอ้น้อยพวกนี้ โอ้ เจอเต็มๆ เลยครับ ติดๆ กันเลย บ่ต้องไปไสเลยครับ วนก็วนมาอยู่นี่แหละ มันบ่ค่อยเห็นมัน ดินมันแข็ง ต้องเห็นมันโผล่แล้วค่อยขวัด โอ้ ดอกบักใหญ่ครับ
เอา มาชมผลงานของมื้อนี้ครับ ถือว่าได้พออยู่พอกินแล้วครับ เอา ผักหวานก็ได้ครับผม ได้ทั้งเห็ดเผาะ ได้ทั้งผักหวาน มื้อนี้ก็ส่ำนี้ครับผม มื้อใหม่ว่ากันใหม่ ครับ ครับ